MG3 ขายดีไม่มีตก มาพร้อมกับของแถมเลือกได้จ้า
One two three four
ซิก
six ยัง
ไปกันเลย
ยังเนี่ย จบทันไหนมา
ตกเหล็กอังกฤษแม่
One two three six มาซาน ไฟไปใส่
ไฟหาย
ไฟหาย
จ้า
ไฟอยู่แถวนา
นี่ไฟอยู่นี่ไฟ
ไหนอันนี้ไฟ
เอาไป
สวัสดีครับจ่าแก้วรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะนัทซึจ้า
มาครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้โปรโมชั่นโคตรเด็ดสเลตตีนะฮะ
ดดเดียง
และเดียวได้อะไรอีหยังเนี่ย
เด็ดดวง
โอ้มาวันนี้นะครับซื้อรถยนต์แถม
น้องนัทซึจ้า
เดี๋ยวเข้าจริงๆแถมหรือเปล่า
เอากระแถม
เขาบอกอยู่ FC บอกว่าโลไม่เอามอเตอร์ไซค์ไม่เอาเอานัดได้บอแต่บ่ล่ะ
เงินเดือน150,000ซักผ้าให้พ่อ
ยังบอก150,000บ่ ลูกค้าบอกคุณรับเดือนหนึ่ง 20,000อ๋อ
โบแมนค่าดอง 150,000ซักผ้าให้พ่อ
อ้าวยังไงติดต่อหลังไปนัดมาครับ
ปุ๊กสีก็ได้ปุ๊กใส่ถึงดา
เมดเลย ไอชื่อว่าโอ้ยอันนี้ถูกใจมากนะ150,000ก็สู้
หยอกหยอก
ยอกยอกก็เล่นครับพี่น้องครับนะอันนี้คนขายของครับ
รอเล่น คนขายบ่ไปดอก
นะขายอันนี้ครับอันนี้บริขายเด้อ
เป็นตัวเงินตัวทอง
อันนี้ขาย
ไม่ใช่ตัวเฮียนะ
อันนี้ขายนี่ขายว่างอยู่ว่างอยู่
อ๋อ
ว่างอยู่
รับไปดูแลด้วยนะ
นะครับวันละ3 ขวดครับไม่ต้องแพง180
จ้ะ
บาทไทยนะครับใครไหวโทรหาจ่า
ตัวเลขกลมๆ
ไม่ไหวก็ขอลังหนึ่งอ้าวเพิ่มอีกนะครับมาวันนี้โปรของเราครับซื้อรถยนต์แถม
จ้ะ แม็กใหม่เลือกได้สีไร คันบออยากได้แม็กเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้เด้อ
นะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นล้อเดิมอยู่
จ้ะ เดิม
ล้อเดิมๆนะครับอยากได้ล้อแต่งเอานี่ไปหล่อโคตรเท่
จ้ะ
หากว่าไม่ชอบล้อแต่งนี่ไปฝากแม่
ยังไงเลยจ้า
แม่อะไร แม่ทุนหัวครับสงกรานต์นะครับซื้อรถเก๋งหนึ่งคันเอามอเตอร์ไซค์ไปฝากแม่ยาย
จ้า แถม
แม่ยายยิ้มเปื่อยเลยยิ้มปากชมพูเลยเอ้ยดีใจแห้ง
ยิ้มแป้นเลย บอกว่าคอยซื้อมาให้ที่ได้ของแถม
แถม นะของแถมก็อย่าเอาดีหลายเด้ออันนี้มือสอง
จ้า มือสอง
อันนี้
มือหนึ่ง
มือหนึ่งเลยครับก็ให้เลือก
แต่มูลค่าก็เท่ากันอ่ะก็เลยเอามาให้เลือกไง
นะอะไรกัน นะครับผมมาโอเคครับน้องรักวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
MG3 1.5C ปี 2019 เกียร์ออโต้จ้า
ไป19เกียร์โต้สีขาวครับกับราคาขายวันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
329,000 บาท
ออกรถวันนี้ประวัติดีคดีออกรถเท่าไหร่ครับ
0 บาท
0 บาทจ้านะครับวันนี้โปรโมชั่น12 เดือนแม่นบอ
แม่นจ้า
12 เดือนแล้ว1 ปีไปผ่อนเพียงแค่
2,900 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้โหเอาดอกเบี้ย 0% ไป
12 เดือน
เราใช้ผ่อนเอง
12 เดือน
ปีหน้าค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
6,500 บาท
โอ้โห 6,500 ครับรายได้ประมาณ 14,000 13,000 นะปากมันพันกันครับ 14,000 13,000 ประมาณนี้นะครับนะ
เอฟซี ปากลิ้งมาฟังกัน อ้าว
15,000 ซื้อคนเดียว 20,000 ซื้อคนเดียว
จ้า
10,000 ไม่พอกู้ร่วม ยัง
มึงยัง
อ้าวเรียกยังล่ะกำลังไปเลย
เราช่วงนี้น้ำมันมันแพงไหม
เอายังล่ะจอดแม่กับมอเตอร์ไซค์ทันทีไหม เจ้าซื้อดีไปจอด
ไม่ใช่
ยัง
แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก
เอาเลยโอ้ย
มูลค่า
1,000 บาทจ้ะ ยังกว่านั่นคือนี่ไปขีดเอานี่ไปขีดแทน
โฟกัสอันนี้ก่อน
นะอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับคันนี้เป็นตัวสีขาวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสเกิร์ตไม่มี
จ้ะ โอ้โห กระจังหน้าโครเมียม
เงาวับนะฮะมองทีทะลุตาแตกเลยครับ
ดีไซน์เริ่มแบบสไตล์ยุโรปมากๆเลยจ้า
โอ้โห MG แบรนด์น้องใหม่ครับนะ
จ้า
ขนใจยานแม่
ยันแม่ยัง
ยานแม่ไง
คือยัง
รถสไลด์ นะฮะอ้าวอันนี้เราเอาเรื่องจริงมาพูดนะครับยังไม่ต้องปิดบังกันนะฮะใครที่มั่นใจในแบรนด์นี้ซื้อกับเรา
จ้า เอาไปเลย
นะครับป้ายแดงก็มีใครอยากได้ป้ายแดงก็ป้ายแดงครับอยากได้มือสองก็มาหาเราสองคน
แมน ดีไซน์หรูๆราคาผ่อนถูกๆติดรถ
จ้ะ แล้วก็ล้อนี่เห็นไหมล้อเดิมนะครับนี่กองอยู่นี่ครับก็จะเป็น T37
ฟรี
RPF1 RE30 C28
ฟรี ฟรี ฟรี
หรือจะเอาเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้
ก็ได้
เอามา
เลือกได้เรียงไล่สับหลับเลย
พาเบิ่งภายในแน่เป็นยังไงคันนี้
จ้า โอ้โหรถยังไม่ได้เก็บงานสภาพยังใหม่ขนาดนี้
ครับผม
เลขไมล์ 20,000 กิโล
โอ้โห
ภายในมีวิทยุให้
ครับ
ระบบปรับแอร์ manual เกียร์ออโต้โอ้โหลายเบาะนึกว่าแบบหลุยอะไรเงี้ยคือแบบ
จ้ะ ครับผม ไหน สปอร์ตไหม
อุ้ยสวยสวยกระจกปรับเป็นไฟฟ้าทั้งระบบ
ครับ
กุญแจเป็นรีโมท โอ้โหขนาดยังไม่ได้สตาร์ทรถนะ
ไหนตะเข็บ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 โอ้โหทำไมแน่นจังโอ้โหทิดเปี้ยเลย
แอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะ อุ้ย แน่นแน่นแท้ล่ะ ก็มันใหม่อ่ะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน
โอ้โหนี่มาดูด้านหลังครับนี่เบาะลายสก๊อตนะครับนะเป็นลายคุ้ยสวยๆงามเลยนะครับตะเข็บโอ้เดี๋ยวนะแน่นจังวะ
จ้า
<laughs> นะตะเข็บเดิมนะครับประตู
แน่นดิรถใหม่ จ้า มาดูตรงนี้ก่อน
ยัง
รถปี 19 นะอันนี้แผ่นเพจ
ไหน ไหน
อันนี้คือหัวใจหลักของการซื้อรถเลย
โอ้นะครับไม่มีห้ามซื้อขายพี่น้อง
พี่เป็นรถผีหรือเปล่าวะซา
ไหนผี
ผีอ่ะ
ยะโคยะมา ยะโคยะขานะโมพุทธยะเพียงหายผีหายครับนะท่องคาถาระบัดนี้
เดี๋ยวมาไล่ผีให้ จ้ะ
นะครับ MG ตัวใหม่นะครับจะไม่มียางอะไหล่นะ
เป็นปั๊มลม
จะเป็นปั๊มลมจากศูนย์ไม่แถมครับ
จ้ะ
ผมก็ไม่แถมนะฮะ
ตูเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยติดแก๊สมาน็อตซอกประตูไม่เคยแกะมาเลยจ้า
ห้าประตูตัวนี้ครับเบาะสามารถพับไปได้แบบนี้ครับ
พอพับได้พับได้
นะครับสองฝั่งเลยเด้อ
เอาไว้ใส่ของ
นะครับมาดูฝั่งนี้ครับ
เซ็นเซอร์มีนะด้านหลัง
นี่เดี๋ยวดูปั๊บปั๊บปั๊บโอ้
ตูเดิมท้ายเดิม
โหครับมาตะเข็บเอาแหกเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวแห
โอ้
กรอเลย โอ้
แบ่งจนตกแตก
โอ้ นะครับตะเข็บประตูเดิมเลยครับสวยๆครับนะน็อตก็มีการโกงการแกะไปเดี๋ยวดูห้องเครื่องครับแล้วก็ MG นะที่เปิดฝากระโปรงอยู่ฝั่งซ้าย
จ้ะ
นะครับออกไฟจะหายน้ำมันเครื่องหาไม่เจอนี่ถามจ่าเลยนะครับจ่าหามา2 ชั่วโมงครึ่งครับ <laughs> เปิดกูมือหาเลยมาคันนี้เครื่องยนต์นะครับเบนซิน 1,500 ซีซี
น็อตไม่มีแกะมาเลยนะ
นะครับ โอ้โหเดิมปะล่ะ
เดิมๆ
นี่คันหน้าเป็นไง
สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ
โอ้โหนี่ครับเบรก ABS นะครับผมระบบความปลอดภัยมีมาให้ด้วยนะครับนะเครื่อง
BS นะคะ จ้า แผ่นกันความร้อนปั๊มคำว่า MG
ไม่กิโล
ไม่ 20,000 ปี 19
20,000 อ้าวปีละ 10,000 โลนะครับอันนี้ปี
ปีละ 10,000โล
2022 ครับนะก็10,000 โล10,000 กว่าโล
10,000 กว่าโล
นะครับน้องๆป้ายแดงนะครับใช้งานน้อยมากเลย
น้อยมากๆสภาพใหม่จริงๆ
นะครับ อยากได้ก็รีบจับจองนะครับกับของแถมเยอะแยะมากมาย
ใช่
นะครับกับคันนี้เลยจ้ะน้องนัทจ๋า
MG3 1.5C ปี 2019 เกียร์ออโต้จ้า
จะเปิดราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับผม
329,000 บาท
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาท
อ้าวประวัติดี0 บาทไปเลยจ้านะฮะ12ตอนแรกรับโปรโมชั่นไปเลยนะครับดอกเบี้ย 0% ไป
12 เดือน
เราช่วยผ่อนเอง
12 เดือน
เอาไปผ่อนเพียงแค่
บาท
1 ปี2,900หลังจากนั้นปีหน้าค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
จ้า 6,500 บาทเด้อ
โอ้โหนะพร้อมปฏิบัติเอก
1,000 บาทจ้า
จัดไปพี่น้องจ๋าแล้วก็สิทธิพิเศษครับจองผ่านออนไลน์วันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขายดับเปลวสามารถจองวันนี้เอาไปเลยหมอ
ฟรี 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 ฟรีจ้าให้ฟรี ฟรี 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 ฟรีจ้า 1 ปีเต็ม 1 ปีเต็ม มอไซค์
เอ้ยแล้วก็เอาไปอะไรเนี่ย
ล้อแม็ก เหนื่อยไหม
ใคร FC ครับที่ดูถึงตรงนี้ครับถ้าเอาก็เอานะครับสงสารครับนะครับ
จ้า ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์อยากได้โทรมา add ไลน์มา
นะครับเอาฝาก FC นะครับน้องนัทจ๋า
ฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านใครสนใจอยากจะซื้อจะจอง MG คันนี้ Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเลือกแท็กและโทรหาจ่าเข้มหรือน้องนัทก็ได้ส่วนทาง
ครับผม จ้า ครับผม
YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างหาบอพอกะ
โอ้เฮ้ย
ไปหาเอาเฮ็ดยังไงก็ได้หาให้มันเจอ
เอา <laughs> เบอร์โทรเนี่ยอยู่เต็มช่อง
หาให้มันเจอ
ทุกช่องทาง YouTube Facebook TikTok Instagram IG
จ้ะ ไปตามล่าหามาหาไม่ยาก
<laughs> นะโทรได้แอดได้ครับต่างจังหวัดไม่ต้องมาเด้อ
ใช่ ก็ต้องมาเลย
หรือใครอยากมาก็ได้นะครับ Welcome to ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ใช่ Tomorrow
Tomorrow ยัง
พรุ่ง
พรุ่งนี้บอก
นี้ค่อยมา
See you again tomorrow ครับ
ตอนนี้สิเลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้วครับผมนะมาเลือกมาชมที่ร้านก็ได้นะครับมาดูตัวจริงเอาน้องนัทผมจะเข้าไปวันนี้นะ
จ้ะ ได้เลย จ้ะ
ผมจะเข้าไปวันนี้นะโทรหาบอกนะครับจะได้รู้ได้ก่อนว่ารถอยู่หรือเปล่า
ครับ แล้วก็สำหรับ FC ที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันเราบ่อยๆเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ
ครับ
FC Fanpage ไปให้อีกหนึ่งตัว
โอเคครับผมอยากได้นะฮะจากเข้มนัทสึจัดให้รับรถแน่นอน
แก้ว